ค่ะจากคลิปที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ประมาณว่าเป็น ห้อง ดูการ์ตูนดีกว่านะไม่รู้อะ ตัวนี้ก็ข้างบนนี่ก็จะเห็นนะคะ เป็นเฟอร์บี้ค่ะ ค่ะเป็นเฟอร์บี้ของเล่นนะคะ ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นเฟอร์บี้ค่ะ อันนี้ก็ iPad แล้วก็อันนี้ก็เป็นรีโมท แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแท็บเล็ตค่ะ แท็บเล็ตนี้มันจะเป็นปลอกอย่างนี้นะคะ ข้างนอกนี่มันจะเป็นดินน้ำมันนะคะ เดี๋ยวเราขอแกะกันก่อน ก็วิธีแกะก็วิธีแกะง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็เปิดแค่นี้แหละ ข้างในเราก็จะใช้เป็น ตัดหนังสือที่มันแข็งๆนั่นแหละนะคะ ก็ใช้ดินน้ำมันมาแปะข้างหลังค่ะ ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบาร์บี้ของเรานะ ว้าย อันนี้ชื่อเมลิค่าค่ะ เมลิค่า อันนี้ก็จะชื่อสเตซี่แล้วก็ เมราดี้ เมริค่า เมริค่า เมลาดี้ สเตซี่ แล้วก็อลิส อลิสนี่เป็นพี่คนโตค่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ ถูกแล้ว นี่เป็นน้องคนกลาง นี่เป็นน้อง เอ้ยไม่ใช่ นี่เป็นน้องคนโต เป็นน้องคนกลาง แล้วก็อันนี้ก็เป็นน้องคนเล็ก นะคะ ก็ตัวนี้ก็ เป็นที่นั่งค่ะก็ทำมาจากกล่องกระดาษ ตัวนี้เราก็จะใช้หนังยางรัดนะคะ เห็นไหมคะ สังเกตดูนะคะ มันจะมีเสียงค่ะ ว้ายเก็บหลุดแล้วอะ ค่ะ ได้ยินเสียงนะ ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เราซื้อมาจาก โลตัสนะคะ ก็ถ้าเราไปโลตัสอีกเราก็จะซื้อมาอีก นะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นน้องหมาของเราค่ะ ครอบครัวเราก็มีอยู่5คนนะคะ ตัวแรกก็มีบูบูค่ะ ค่ะ บูบูนี่จะชอบนอนในห้องเจ้าของนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ซื้อมาสัก20 บาทค่ะ ค่ะ แล้วก็เราก็จะมาดูห้องนอนกันค่ะ ค่ะ ห้องนอนตัวนี้ก็ จะสังเกตเห็นนะคะ ตัวนี้เราก็รู้กันเลยว่ามันก็คือผ้าพันคอนั่นแหละค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นผ้าพันคอเหมือนกันนะ แล้วก็ม้วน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  อันนี้ก็จะเป็นตัวการ์ตูนนั่นแหละนะ แต่ว่าแค่เราไปซื้อมาก็แพงอยู่พอดีนะ ตอนนี้ก็จะเป็นถ้วยรางวัลเฟอร์บี้แห่งประเทศไทยค่ะ นี่ก็จะเป็น โคมไฟนะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมา ดูห้องแต่งตัวค่ะ เมื่อกี้เราเป็น ฉากที่แล้วนะคะ ก็เป็นห้องหวีผมอะไรพวกนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องแต่งตัวกันค่ะ ห้องแต่งตัว ชุดนี้ก็จะเป็นชุดรัดอกค่ะ มันเหมือนชุดใบเตยนั่นแหละนะ อันนี้ก็จะเป็นชุดห้อยคอ อันนี้ก็จะเป็นชุดห้อยคอ อันนี้ก็จะเป็นชุดยางยืดค่ะ นี่ก็จะเป็นชุดราตรี ชุดนอนค่ะ เราก็ทำเป็นชุดนอนของ เมริกาแล้วก็อลิสนั่นแหละนะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นห้องนอน แล้วก็ข้างบนก็จะมีหมวกบาร์บี้ค่ะ เนี่ยค่ะ มันก็แถมมานะคะ กับตัวบาร์บี้ค่ะ ก็กล่องนี้นะคะ กล่องนี้จะมีแค่หนึ่งตัวนะคะ มีหนึ่งตัวก็คือ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้มันยืนอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็เสื้อผ้าทั้งหมดเนี่ย ที่ เมริกาใส่อยู่ตรงนี้ก็เป็นชุดของอลิสค่ะ ว่าชุดของ มอนิก้านี่ก็คือชุดตัวนี้อย่างเดียวนะ เราไปซื้อมามันก็เป็นถุงอย่างเดียวหมดเลย ค่ะ วันนี้ก็ขอลากันก่อนนะคะ บ๊ายบาย